อ่ะสวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีลง ปล่อย auto เก็บเลเวลนะครับ ที่ปะทะสุดเขตแดนเนาะ ก็ อย่างอันนี้ผมเป็นหัวหน้าตี้นะครับ ถ้าไม่มีหัวหน้าตี้ก็หาตี้นะครับ อย่างเราเป็นหัวหน้าตี้เราจะหาคนก็เนี่ยเลยครับ Frontier Clash นะครับ ถูกว่ะ อ่าโอเค Frontier Clash Normal เขียน เอ เอฟ เค ข้างหน้าไปก็ได้ เอ เอฟ เค Frontier Clash Normal EXP Auto แล้วก็กดไป แล้วก็รอคนเข้ามา อ่าโอเค มีคนเข้ามาแล้วนะครับ ครบแล้วใช่ไหม เราก็ไป ท้าทายเนี่ยครับปะทะสุดเขตแดน ปกตินะครับ กดไปเลย ช่วยเหลือ แล้วก็ยอมรับไปครับ อ่า ทีนี้เข้ามาข้างในแล้วนะครับ ก็เหมือนกับเราเล่นปะทะปกติเลยนะ เพียงแค่เราจะไม่เล่นนะครับ อ่ะ กดเปิดประตูเหมือนเดิม แล้วก็เปิด auto แล้วก็ปล่อยไปเลยครับ ไม่ต้องไปทำอะไรมัน ทีนี้ให้ตัวละครมันตีเอง ตั้งเวลาไว้ก็ได้ครับ สักประมาณเจ็ดนาทีเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดทีมแรงๆ มันจะจบที่ประมาณเจ็ดนาทีนะครับ แต่ถ้าไม่แรงมันก็เต็มเวลาแปดนาทีเลย เนี่ยไม่ต้องเล่นเลยครับ ปล่อย auto ไปให้มันตีไปเอง วิธีนี้มันเหมาะสำหรับคนที่เคลียร์ map เคลียร์ทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์หมดแล้วนะครับ อย่างของผมมันเคลียร์ทุกอย่างร้อยแล้วเนาะ มันทำอะไรไม่ได้แล้ว เปิดกล่องก็ได้ อี เอ็กซ์ พี ไม่เยอะ ได้แค่ สองพัน แต่มาฆ่าพวกเนี้ย มันได้ตัวหนึ่งประมาณ แปดถึงเก้าร้อย นะครับ ถ้าเป็นบอสจะได้ สามพัน ยังไงก็ขึ้นดีกว่า แล้วเราไม่ต้องเล่น นะครับ ก็เนี่ยปล่อยไป รอสักเจ็ดนาทีค่อยมาดูใหม่ ปล่อยให้มันเล่นไปเลยครับ เราไปทำอย่างอื่นได้ พับจอไปดูหนังฟังเพลง หรือถ้าเป็นมือถือก็ ไม่ได้ดิ <laughs> ก็แค่นี้แหละครับ อ่าเห็นไหมครับ นี่ wave สุดท้ายแล้วนะ wave สิบห้าแล้ว จะเหลือเวลาอยู่ประมาณนาทีครึ่งนะครับ น่าจะประมาณสามสิบ สามสิบห้าวิถึงจะฆ่าบอสกันได้นะ เพราะงั้นมันจะไม่ถึงแปดนาทีนะครับ นี่แหละ ปล่อยให้มันเล่นไป เราก็นั่งดูไป ถ้าไม่ดูก็นั่งดูหนังไปครับ ไปปิดเสียง <laughs> โอเค จบแล้ว ทีนี้ก็ออกไป กดออกเลย แล้วเราก็รอเข้ามาใหม่นะครับ วนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะ level up หรือจนกว่าเราจะพอนะ ก็มีแค่นี้แหละเนาะสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามหน่อยแล้วกันเนาะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย